หมายเลข 44 พลังส่งเสริมความสำเร็จ เป็นเลขที่มีพลังส่งเสริมในทางดีในทุกๆด้าน ทั้งการศึกษาการทำงาน ทรัพย์สมบัติการได้เลื่อนตำแหน่งความรู้ ความสามารถความรักมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเสมอ ไม่ค่อยลำบากอะไรแต่ก็มีพลังจากดาวราหูที่ทำให้หลงรื่นเริงไปกับแสงสี สิ่งมัวเมาได้ง่ายจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษระวังเรื่องการเอาแต่ใจตนเองจนเกินไปต้องลดลงจะดีทำบุญ สวดมนต์ใช้ชีวิตไม่ประมาทไปกับสิ่งมัวเมาจะช่วยป้องกันพลังจากดาวราหูได้ครับ เลขดีไม่ต้องเปลี่ยน